สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ กะตอนนี้กะทางหลังนี่ที่เห็นอยู่นี่กะเป็นเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นั่งอยู่ ที่ลูกทาไปเท
เป็นเครื่องนุ่งที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาให้เฮาไปแจกไปแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นขาดเคินขาดแคลนช่วงฤดูหนาวนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี่สิได้ไปใจ แยกเนาะพ่อแม่พี่น้องไปแยกเครื่องว่าเครื่องเด็กน้อยเครื่องผู้ใหญ่ให้ออกจากกันเพื่อสะดวกสบายในการไปแจกเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเป็นจะได้เฮาไปใจเจอกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาลูกเข้าได้ด้วย
เป็น
ทำได้
เดี๋ยวเลย
น้องภาพเครื่องเล็กหน่อยให้ภาพเครื่องใหญ่
เรียกว่าไกลๆเธอว่า ก็เอาอัน นั่นดูกล่องไทยอันนี้ดูกล่องยาวเห็นดูมันจะแจ่งมันที่นั่น
เสือสั่นเสือสั่นเสือยาวผู้ใหญ่ติ
แย กอีกเสือสั้นเสือยาวนะ
ผู้ใหญ่อันนึงผู้น้อยอันนึงเนาะเสือสั่นหนึ่งยาวหนึ่งเนาะ โธ่ บอกเขามาสวยเด้อ
มาให้ทางนี้มาจ่ายช่วยกัน
จุนั้นจะดู เบิกเข้ามา
นั่งติงเขาดู นั่งติงก็นั่งเรื่องมาหน่อยนะ
ติงเลย มาพี่แม่อันนี้ยืนหนานะมามา
อันนั้นทบดีแล้วก็ต้องทบ
มาพี่แม่
เนี่ยถมจะได้ปะ
บอกหอยไอ้ทบไปหัน
มาพี่แม่
มาพี่มาพี่
มาใส่เครื่อง เธอทำอะไรกับฉันเหรอ อะไรทำไม
มาแจกเครื่องช่วยได้
อีหยังก็
เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็พอดีว่าเครื่องหันคอนค้างลายเนาะก็เลยว่าเอิญน้องๆหันมาช่วยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันพับมาช่วยกันใจแยกเครื่องเนาะ
อันนี้เสือยาว
เอา ท้องเราก็เอาอันเครื่องอันยาวหันไว้ตั้งหาก
ผู้ใหญ่เล็กน้อยไปตั้งหาก
เครื่องผู้ย้ายเด็กหน่อยไว้ตั้งหาก
เดือคนละอัน
เอานี่คือเดียวมาแกะแล้วมันก็ใช่ไหม
ไม่ได้ใช่เธอ
เอาเว้ย ที่เขาเห็นเสืออะไรอยู่วะ
นี่อันนี้
กองว่าดีก็ได้
อันนี้เป็นฉัน
นี่ ขาวเจี๊ยดเลย
เลย
อีนี่มึงไว้พาดีสีนู่นแหละ
นี่ซื้อแขนสั้นผู้ใหญ่ อันนี้ก็แขนสั้นผู้ใหญ่
มาทบใช้เนอะอันนี้มันเสือการสั่นของผู้ใหญ่
โดย
จ้า
ใส่สเปคขาวหันนะ
อันนี้ใช้ของเด็กหน่อย
เอาไปให้มีจีแม่
นี่เสือคาร์บอยที่จะว่าส่ง
เอาเลยนะ
เสืออันนี้
มันสร้างอันนี้
เสือมาจากเกาหลี
นะ
อันนี้
นุ่งสไตล์เกาหลีนี่คืออยู่
อ้าวอันนี้เป็นเสือมาแต่ใส่
ฮะ
อันนี้เสือเขาฝาก
มาแต่ไทย
มาใหายสิ วอมีเขาเสือนี่ที่ไหนนี่
เสือยาว
เสียดายอันนี้เอาไว้ทางนี้
ใส่ก่อน
อันนี้เป็น
อันนี้มันไว้สามน้องแม่ น้องย้ายทางไหนนี่ค่ะ
ของสาว
ของสาวแค่แสนแค่ยาว
ของซาว
แขนยาว
แค่ยาวเอาไว้อ่ะ อันนี้แค่ยาวติ
อืม
อันแค่ยาวไว้บ่แค่ยาวอันนี้มันแค่แสนที่ตัวไหนนี่นะเอาไว้พวกกันก็ได้แล้วเขาค่อยไปนะ
สักพัก
แขนยาว นี่เนาะแขนยาวเนาะนางติ๊งเนาะ ขนม ส่งเดี๋ยวติ
ส่งบ่มี
อันนี้
เธอไปอยู่ไหนมา
เสือแขนยาวเนี่ยไปใส่
เห็น
โอ้นางนี่น้องกับเบิ้งนี่
กองมันนอกก็ได้เอาใส่
อุ้ยซื้อรถหมวกอันใหม่
โอเคเสื้อสาร ไว้นี่ก็แล้วเฮาคือมื้อหน้าเฮายังอีใส่แก๊สแยกไว้แล้วก็มื้อหน้าเฮาอีไปเฮายังอีใช้เป่าเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่า เอาใช้แก๊สไปนี่มันก็จะลำบากเนาะเสื้อสัน
โอ้ย
โอ
โอ้ยลูกก็
มี
้ยลู
หายแล้
ก
ว
เอออันนี้พับแล้วคือเอาออกเนี่ย เอามาเก็บ
ล้างมือกันเลย
เสื้อกีฬาความใหญ่
ประมาณนี้
เสียยาวหมดแล้วเนาะ ผู้คนผู้หูแล้ว
มันแต่ซ้ำนี่นะ
ฮะ
มันแต่ซ้ำนี่
มันจะทำนี่ เออมีเสือกถึงก่อน เอออันนี้ดูเอออันนี้เบิ่งมาแล้ว
อันนี้เสียยาวอ่ะ
เออ เสือยาว
เสียยาวลายได้ไหม
ตัวยำหน้า
ยำหนาว
เสื้อนี่ลมก็เจ็บแหละ พี่โนมนี่
อันนี้อ่านว่าอย่าง
บ้านสง่าเมืองทอง
อยู่ใส่
โอ้เสือยาว
เป็นสารนะ
มันแม่เสือยาวเขาเอง
นี่ผ่าอันนี้ไปทำคอ
ว่ามันก็
โอ้สลบเลยแหละ
เจตีกับมันโค
เอามีก็ได้ โอเคเนาะพี่น้องนี่ค่ะเครื่องคนย้ายเฮาก็ใจไปได้บางส่วนแล้วเนาะ คือบ่แม่นเฮาอีทบไว้เป็นระเบียบ
เริ่มเอาในส่วนของมัน
หรอกพ่อพี่น้องก็คือ
แงกมันหูสัตว์หูสวน
แยก เนาะพ่อพี่น้องแยกมันหูสั้นหูส่วนคืออันสั้นไว้ตั้งอันสั้นอันยาวไว้อันยาวแล้วก็
นี่เดียวกันเป็นเนี้ย
ชงไว้ตั้งหาจังซี่นะพ่อพี่น้องแล้วก็
สั่นนะ
ส่วนอะไรอยู่ตั้งนานนี่เป็นเครื่องเล็กน้อยแหลกเกิดเนาะพ่อพี่น้องเล็กน้อยแหลกเกิดเนาะเดี๋ยวบ่มีแต่ของคนใหญ่เนาะ นี่
นี่ค่ะ
มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเนาะพ่อพี่น้องนี่เป็นเครื่องของเล็กน้อยแหลกเกิดเนาะ นี่คุณ สภาพนี่คือยังดีมากเนาะพ่อพี่น้อง สุดยอดเนาะ
ผ่าดิ
นี่เป็นทางมีทางเครื่อง
เรา
ยาวแล้วก็เครื่องสั้นแล้วก็มีทางหมวกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นเครื่องยำหอนก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ยาวอันไหน ยาว
เครื่องยาวหลาย
อันนี้ดูเครื่องขุนดูปะไว้ใส่
อันนี้เป็นผ้าอ้อมเนาะพี่น้อง
เสื้อขุนนะ
เสือคุณจะได้
ผ้าขันหัวเนาะ
นี่
ยาวสั่น
ยาว
ยาวเส้นนี้มั้ย
เป็นผ้าขันหัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แต่ยาวมานี่มันเลย
แล้วก็อันนี้ก็
อันนี้นี่ไม่เท่าลุงจะคือความอุ่นอันไหน
นี่ เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่เท่าบ่เอา
ช่องเลย จะคือมันนุ่ม
เฮานุ่งบ่ได้
เดี๋ยวนี้จะแยกตั้งหากเนาะเพื่อตอนนั้นเราไปอะนะไปแจกนะพ่อพี่น้องเบิ้งครอบครัวใดมีอันเด็กหน่อยเด็กแรกเกิดแบบเด็กอ่อนนี่จะเอาอันนี้ให้เนาะพ่อพี่น้อง หน่อยเนาะ เด็กอันนี้เป็นผ้าอ้อมก็
อ๋อ
ผ้าอ้อมแบบสำเร็จรูปจริงๆ เดี๋ยวแยกไว้ตั้งหากกับบุไร
ลายอ่ะ
นี่ อันนี้เป็นผ้าอ้อมเนาะ อันนี้จะไปให้เด็กแรกเกิดโดยเฉพาะเนาะให้พี่น้อง เอ้ยอันนี้ก็คือว่านี่ว่าถือว่าเป็นของเด็กแรกเกิดเลย ใส่นี่น้ำกันให้เด็กหน่อยนะ
แล้วก็เป็น
เออนี่เห็นนี่ว่าใจไม่ได้นี่นะนี่นะ
นี่ นี่ของเด็กเนาะ นี่มีอันนี้ด้วยนะคะพี่น้องก็มีทางเกิบเนาะ เกิบเด็กหน่อยเนาะเป็นเกิบผาก็มีเนาะพี่น้องนี่
ไปเที่ยว
นี่เนาะเกิบเนาะ มีลายอยู่นะคะพี่น้อง เนาะ
บอกเลย ขอบใจเด้อ
โอเคเนาะแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ได้มาใจแยกเครื่องแบบออกจากกันแล้วก็คือเครื่องชั้นไว้เพราะเครื่องชั้น
เครื่องยาวไว้พวกเครื่องยาว
ยาวไว้เพราะยาว เครื่องเด็กหน่อยพอเด็กหน่อยก็คือเด็กหน่อยอันเด็กหน่อยซ้ำบ่มีเนาะมีแต่เครื่องเด็กเล็กเกิดเนาะให้พี่น้องเราก็เลยว่าโอเคเด็กเล็กเกิดเพิ่นใจมาแล้วก็เลยว่าบ่แยกออกจากกันเองเนาะให้พี่น้องเด็กเล็กเกิดเนี่ยเขาจะใช้นำกันเลยกะบางแก๊สก็อาจจะเต็มเด้บางแก๊สก็บ่เต็มเนาะเพราะว่าเราแยก
เด็กน้อยผมมี บางแก๊สก็เรือ
แม่นบางแก๊สก็เรือ
ไม่มีวันใช้
บ่มีเพิ่นใช้เนาะ โอเคเนาะให้พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ซ้ำนี้ไว้พบกันในคลิปต่อไปแล้วก็ถ้าติดตามเนาะว่าทางอ้ายเพิ่นจะเอาเครื่องไปลงอยู่ไสเนาะให้พี่น้องคลิปนี้ก็
น้องเมจิ
บ๊ายบายเอ้ยบ๊ายบายไปเลย
<laughs>
<laughs> สบายดีบ๊ายบาย
สวัสดี